มาได้ยังไงให้ครูเห็นเนี่ยค่ะนี่มะม่วงแก้วค่ะเพื่อนนี่ลูกเท่ากับมือคุณครูเลยงานนี้ปล่อยไม่ได้แล้วนะคะนี่ค่ะ ขอเลยขอ แม่ค้าใจดี <laughs> เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอชมก่อนขอชมก่อนนี่ ไส้กรอกอีสานนะคะ วันนี้เปรี้ยวไหม ปกติ คุณครูอยากได้เปรี้ยวๆแต่ว่าวันนั้นก็โอเคนะคุณครูก็ว่าโอเค นี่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 เห็นแล้วเป็นไงน้ำลายไหลเลยแหละเปรี้ยวปาก เห็นแล้วต้องแวะนะคะวันนี้มาธุระแล้วก็มาตะวันหน่อยก็เลยมีโอกาสได้แวะเข้ามาทาน
사랑하고 있다는 것. 설레임이 떨림으로 바뀌는
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ เย็นนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะที่สวนค่ะก็จะมาให้น้ำมาดูน้ำแล้วก็มาทำงานเล็กๆน้อยๆที่ยังค้างค้างอยู่นะคะไปเดี๋ยวคุณครูจะไปให้น้ำก่อนนะคะแล้วก็จะเลยไปดูน้ำค่ะ
봉숭아처럼 기다림 얹고 물들고 싶던
น้ำในร่องไส้ไก่ของคุณครูลดแล้วนะคะ เพราะระดับน้ำในบ่อนั้นลดเพราะว่าใน คลองที่ระบายมานั้นก็ ตอนนี้ก็เราก็ชะลอ การปล่อยน้ำออกมานะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่บ้าง แต่อีตรง ร่องไส้ไก่ที่คุณครูขุดเอาไว้เมื่อสองวันที่แล้วอันนี้เมื่อกี้มาเปิดไว้ นะคะเนี่ยมาเปิดเอาไว้ เนี่ย ส่วนร่องไส้ไก่ที่ทำเมื่อสองสามวันนั้นตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วค่ะ นี่ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราขุด ไม่ลึกนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยเราก็ขุดเอาไว้ได้ประมาณหนึ่งละ เดี๋ยวมีน้ำต่อไปแล้วก็มีเวลา คุณครูก็จะมาสานต่อนะคะ
떨림으로 바뀌는 시작의 문 앞에 서면 사라져가는 신념처럼
ก็ จะเอาฟางไปห่มต้นไม้ที่คุณครูเตรียมไว้ได้อีกสามต้นนะคะวันนี้เอาแค่นั้นเองเดี๋ยวเราเอาฟางไปนะคะ
봉숭아처럼 기다림 얹고.
ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ห่มฟาง ต้นไม้ได้สามต้น แล้วก็ไปดูร่องน้ำที่ระบายก็คือร่องไส้ไก่ระบายมาต่อเชื่อมกับที่คุณครูขุดเมื่อสองวัน เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้ำก็น่าจะจบขาดระยะประมาณนั้นนะคะ ขาดประมาณนั้นก็ไม่เป็นไร อ่ะ เป็นอันว่าตอนนี้ภารกิจตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวคุณครูมองอยู่ตรงจุดโน้นนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่นี่ นี่นี่ตรงนี้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไป คุณครูเห็นอะไรอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เอ่อ เฉลยเลยก็ได้ คุณครูเห็น มีมะม่วงค่ะ แต่ไม่ทราบว่ายังอยู่ให้คุณครูได้เอาไปทานหรือเปล่านะคะ เป็นมะม่วงโบราณ เราเรียกว่ามะม่วงแก้วก็ได้ค่ะ ไปไปดูกัน ค่ะ หลงหูหลงตาได้อย่างไร นี่ค่ะเพื่อนๆ คุณครูก็จะให้เพื่อนๆดูอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูเจออะไรด้านหลังของคุณครูเนี่ยค่ะ นี่ต้องรีบจัดการนะคะ ถ้าไม่รีบอาจจะไม่เหลือ เพราะมันเตี้ยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงแก้วออกผลนะคะ ปีนี้ก็ออกผลเช่นเคยแต่ออกไม่เยอะนะคะ แต่เป็นผลใหญ่มาก เดี๋ยวคุณครูจะเก็บเอาไปทำเมนูอร่อยๆซึ่งคุณครูก็ยังไม่เคยทำเห็นใน YouTube เดี๋ยวจะลองทำดู เดี๋ยวคุณครู หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดผลนะคะมะม่วงแก้วผลใหญ่ๆ ซื้อเสบียงมาเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ของชอบ ไส้กรอกอีสานอีกแล้วเนี่ยค่ะ เจ้าเก่า บ่อของคุณครูเนี่ย มันไม่ซับน้ำนะคะ เนี่ย น้ำยุบเร็วมากเลย เจอลูกศิษย์ นี่ก็ลูกศิษย์ เจอลูกศิษย์ นี่ก็ลูกศิษย์ <laughs> เนี่ย นี่ก็ลูกศิษย์ สนับสนุน ลูกศิษย์ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ที่คุณครูจะขอนำเสนอเมนูอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับมะม่วงที่คุณครูเก็บเอาไปนี้นะคะ ว่าคุณครูจะเอาไปทำอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ